อีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านอาจารย์สุภชัยพูดถึงครูเอื้อ สุนทรสนานนะครับ มาจากโรงเรียนพาหลวงไม่ได้อยู่ในวงทางด้านนี้ แต่ครูเอื้อมาสร้างปรากฏการณ์ที่วังหน้า หน้าโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่มีแม่น้ำเจ้าพระยา ในปี 2498 นะครับ มาเล่นดนตรี เพราะว่าทางธรรมศาสตร์เขาเชิญมาเล่นดนตรี ในงานวันลอยกระทง นะครับ แล้วก็ประธานจัดงานก็มาขอให้ ครูเอื้อนั้นแต่งเพลง ให้เกี่ยวกับวันลอยกระทงสักเพลงหนึ่ง ครูเอื้อก็เลย มานั่งแต่งเพลงกับครูแก้วอัจฉริยกุล นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้เพลงลอยกระทงขึ้นมา แล้วก็เล่นแสดงบนเวทีในวันนั้น ฉะนั้นเพลงลอยกระทงจึงเกิดขึ้นที่วังหน้า